นี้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  สีเหลือง พบกับการแสดงของสีเหลืองนะคะ สีเหลืองพร้อม สามสี่ สีเหลือง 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 yellow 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 สามสี่ ตึงตึงเปาะตึงตึงเฮ่ตึงตึงเปาะตึงตึงเฮ่ตึงตึงเปาะตึงตึงเฮ่ สามสี่ สีเหลืองพร้อมเชียร์
Gold teeth sitting on the dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I say hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star.
สีเหลืองสามสี่
สีเหลืองเรืองรองผ่องอำพัน
งามประดุจโคมสวรรค์ส่องหล้า รู้แพ้รู้ชนะคือนักกีฬา โชคนำพาพิชิตชัยให้พวกเรา
เคารพสามสี่
สีเหลืองสวัสดีเจ้า
หนึ่งสอง ขึ้นมือพร้อมสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โรงพยาบาลลำพูนเรามีศักดิ์ศรี เมืองจามเทวีหริภุญชัย สมัครสมานร่วมแรงร่วมใจ ขจัดโรคภัย พื่อสุขภาพประชา โรงพยาบาลลำพูนมีปณิธานพร้อมบริการตลอดเวลา ป้องกันส่งเสริมฟื้นฟูรักษา ด้วยปรัชญา คุณภาพสากล ตั้งใจทำงานสร้างคุณธรรม พร้อมเพรียงน้อมนำประจำใจตน ซื่อสัตย์ยุติธรรม นำในกมล น้ำใจเปี่ยมล้นทุกคนเสมอมา สีส้ม เชื่อมใจพี่น้อง ชื่อเสียงเรืองรองแสงสองศรัทธา อโรคยา ปารมาลาภา เป็นสุขทวนหน้าพร้อมกันมาชัยโย อโรคยา ปารมาลาภา เป็นสุขทวนหน้าพร้อมกันมาชัยโย
ตึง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 เย็บผู้ค่ะตึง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  ไม่เห็น
เพลงเชียร์สีเหลืองสามสี่
สู้ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้าสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่เชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
นครล้านนา ดินแดนแห่งขุนเขาสายธารา ดินแดนอันเปี่ยมไปด้วยบริสุทธิ์ศรัทธา เรียงร้อยประวัติศาสตร์อันยาวนาน หล่อหลอมจนก่อเกิดเป็นวิถีภูมิปัญญา วัฒนธรรม จารีตประเพณีอันเก่าแก่ ถูกสะสมและสานต่อกันมาถึงชั่วลูกชั่วหลาน และนี่คือ สมบัติอันล้ำค่ากว่าทรัพย์สินทั้งปวงของคนล้านนา โคมล้านนาหรือโกมในภาษาล้านนา สร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาบรรพชน โคมล้านนาจึงเป็นภูมิปัญญาอันแยบยลนอกจากจะช่วยบังลมไม่ให้แสงประทีปดับแล้ว ก็ยังแฝงด้วยกุศโลบาย ให้คนเข้าวัดทำบุญ และเชื่อว่าการได้ถวายประทีปโคมไฟ จะนำแสงสว่างรื่นเรืองให้แก่ชีวิต
งดงามแท้ จามเทวี ความเป็นมากว่าพันสามร้อยปี เมืองโบราณนี้คือนครหริภุญชัย ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม งามล้ำน้ำใจ คนอยู่ เมืองลำพูนนี้เป็นเมืองทองมีแต่เพียงลำไยเป็นหัวใจของเรา เชิญพี่น้องท่องเที่ยวไปล้านนา เชิญท่านมาแอ่วเมืองของเราประเพณีไทยวิถีคนเมืองบ้านเรา มาแอ่วบ้านเฮาหริภุญชัยลำพูน
ซอฟต์พาวเวอร์ลำพูนสามสี่
ร่วมใจสืบสานวิถีล้านนา สู่มรดกล้ำค่า คู่ฟ้าเมืองหละปูน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา
หนึ่งสองสามสี่
เหลืองขอบคุณเจ้า
หมู